สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 นะคะสำหรับในชั่วโมงวิทยาศาสตร์สัปดาห์ที่ 2 ในรูปแบบการเรียนออนไลน์ เราก็จะมาต่อกันที่กิจกรรมที่ 2 เรื่องระบบหมุนเวียนโลหิต หรือระบบหมุนเวียนเลือดนั่นเอง ต่อจาก สัปดาห์ก่อนหน้าที่เราเรียนเรื่อง เลือดนะคะ ประเภทของเลือดแล้วก็ประเภทของหลอดเลือดเนี่ยเราก็จะมาขยายความต่อในระบบหมุนเวียนโลหิตนะคะนักเรียนดูนะคะในร่างกายของคนเราเนี่ยประกอบด้วยเลือดเป็นส่วนใหญ่เลย และเลือดเนี่ยมีหน้าที่สำคัญมาก เพราะว่าเขาเนี่ยจะทำหน้าที่ขนส่งสารสำคัญ ไปยังเนื้อเยื่อหรือว่าเซลล์ต่างๆ สารสำคัญนั้นก็ได้แก่พวกออกซิเจนนะคะ โปรตีน ฮอร์โมนนะคะ เป็นต้นที่จะสามารถลำเลียงไปให้เซลล์ต่างๆของร่างกาย เนื้อเยื่อต่างๆ อวัยวะต่างๆ เพื่อให้เซลล์เหล่านั้น อวัยวะเหล่านั้นสามารถทำงานให้กับร่างกาย เพื่อที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถดำรงไปได้อย่างเป็นระบบนั่นเอง ซึ่งการที่เลือดเนี่ยค่ะจะสามารถไหลเวียนไปยังส่วนต่างๆ ขึ้นและลงได้เนี่ยนะคะ จะต้องใช้ความดันค่อนข้างมากนะคะ ซึ่งจะต้องใช้ตัวช่วยเป็นอวัยวะหลักก็คือหัวใจนั่นเอง เพราะฉะนั้นหัวใจเนี่ยค่ะจะทำหน้าที่เปรียบเสมือนปั๊มน้ำเลยค่ะนักเรียน คือจะปั๊มเลือดเพิ่มความดันให้กับเลือดทำให้เลือดเนี่ยสามารถเพิ่มความดันนะคะ สามารถวิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็วิ่งลงเนี่ยเป็นวงจรเป็นระบบแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งมาดูหัวใจของเรานะคะ หัวใจของคนเราแบ่งออกเป็น 4 ห้องนะคะ โดยที่นักเรียนจะดูจากคลิปนี้ในการ
การหมุนเวียนเลือดในร่างกายของมนุษย์ ระบบหมุนเวียนเลือดประกอบด้วยหัวใจ หลอดเลือด และเลือดที่อยู่ภายในหลอดเลือด ระบบหมุนเวียนเลือดมีหน้าที่ลำเลียงสารต่างๆ เช่น สารอาหาร แก๊สออกซิเจนไปยังเซลล์ต่างๆทั่วร่างกาย และลำเลียงสาร เช่น ของเสีย แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไปกำจัดออก หัวใจของมนุษย์มีสี่ห้อง ได้แก่ หัวใจห้องบนขวา หัวใจห้องบนซ้าย หัวใจห้องล่างขวา หัวใจห้องล่างซ้าย หัวใจห้องล่างซ้ายจะสูบฉีดเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนสูง โดยผ่านทางหลอดเลือดเอออร์ตา หลอดเลือดอาร์เทอรี และหลอดเลือดฝอย เพื่อไปยังเซลล์ต่างๆของร่างกาย เลือดจะลำเลียงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และของเสียจากเซลล์ต่างๆของร่างกาย ทางหลอดเลือดเวน กลับสู่หัวใจห้องบนขวา ลงสู่หัวใจห้องล่างขวา และออกทางหลอดเลือดอาร์เทอรี ไปยังหลอดเลือดฝอยที่อยู่ภายในปอดทั้งสองข้าง เพื่อแลกเปลี่ยนแก๊ส เลือดจากปอดซึ่งมีแก๊สออกซิเจนสูง จะเข้าสู่หลอดเลือดเวนกลับสู่หัวใจห้องบนซ้าย ลงสู่หัวใจห้องล่างซ้าย จากนั้นจะสูบฉีดไปยังเซลล์ต่างๆของร่างกาย
ค่ะจากคลิปวิดีโอที่นักเรียนได้ดูไปสักครู่นี้นะคะนักเรียนก็จะเห็นว่านะคะ เลือดของเราเนี่ยก็คือจะสามารถไหลเวียนนะคะเป็นวงจรไปนะคะให้นักเรียนดูประกอบคู่กับใบงานที่2นะคะให้นักเรียนวาดรูป การวงจรไหลเวียนเลือดแล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงามด้วยหนังสือเรียนประกอบด้วยนะคะ นักเรียนคะนอกจากนี้นะคะคือยังมีกิจกรรมเพิ่มเติมค่ะคือในเรื่องของการวัดอัตราการเต้นของหัวใจค่ะคือเราเนี่ยสามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้เองจากการขยายตัวแล้วก็หดตัวของเส้นเลือดนะคะโดยจุดที่เราสามารถวัดอัตราการเต้นได้ก็คือในรูปนะคะก็จะมีบริเวณต้นคอนะคะข้อมือหรือตรงข้อพับตรงแขนตรงนี้นะคะถ้านักเรียนไปโรงพยาบาลเขาก็จะมีเครื่องวัดโดยเฉพาะนะในค่าก็จะได้มาตรฐานมากขึ้นแต่ถ้าเราวัดเองนะคะเราก็ดูจุดไหนที่เราสามารถวัดแล้วจับว่า เส้นเลือดของเราเนี่ยมันหดแล้วก็ขยายตัวได้อย่างชัดเจนนั่นเองโดยนะคะการวัดเราจะใช้เวลา60วินาทีหรือ1นาทีนั่นเองนะคะนักเรียนดูกิจกรรมนี้นะคะอันดับแรกนักเรียนกรอกข้อมูลส่วนตัวเลยค่ะว่านักเรียนอายุเท่าไหร่เพศอะไรเอ่ยนะคะและให้นักเรียนลองจับชีพจรนะคะหรืออัตราการเต้นของหัวใจตัวเองเนี่ยใน1นาทีในสภาวะปกตินะคะในสภาวะปกติก่อนว่าใน1นาทีเนี่ยนักเรียนได้กี่ครั้งนะคะ และนักเรียนลองมาเปรียบเทียบซิว่าในเกณฑ์ของคนปกติเนี่ยนะคะเขาบอกว่าคนปกตินะคะอัตราการเต้นจะอยู่ระหว่าง60ถึง100ครั้งต่อนาที ต่อด้วยกิจกรรมที่2เลยค่ะหลังจากนั้นให้นักเรียนกระโดดตบทั้งหมด15ครั้งแล้วลองจับชีพจรตัวเองใหม่อีกรอบหนึ่งใน1นาทีนะคะว่าได้กี่ครั้งต่อนาทีและก็มาตอบคำถามในข้อที่3ว่าจากการที่เราวัดอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยในข้อ1และข้อ2เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะคะก็ให้นักเรียนบันทึกลงไปในใบงานที่2นะคะถ้าใครเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปมาให้คุณครูดูนะคะเพื่อเป็นการส่งงานสำหรับในสัปดาห์ที่2นี้ครูก็ขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันในสัปดาห์หน้าในคลิปต่อไปนะคะ